สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายจิมาสวัสดีอีกรอบนะจ๊ะ ในคลิปของอาจารย์เอียดเด้อจ้ะ อ.เอียด ยายจิจะลงของ อ.เอียดเด้อจ้ะ ก่อนจะลงของ อ.เอียดเด้อจ้ะ ยายจิก็ขอสวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านเด้อจ้ะ ที่เข้ามาดูมาชม จะมากจะน้อยก็แล้วแต่เนาะจ้ะ ถ้าอาจารย์ส่งมายายจิก็ลง ถ้าอาจารย์ไม่ส่งมายายจิก็จะหยุดลงนะคะ เพราะคนก็ดูน้อยเนาะ เอฟซีมีน้อย ทีนี้ยายจิก็เสียเวลายายจิด้วยเนาะ ยายจิก็ไม่ใช่ว่ายายจิจะไม่มีงานทำ จะไม่ได้ไปไหนมาไหนเนาะจ้ะ บางทียายจิก็เผื่อจะลงได้เนาะจ้ะ คลิปแต่ละคลิปบ่แม่นว่าจะลงได้ง่ายๆ เด้พี่น้อง เพื่อจะโหลดได้ โอ้ย บางทีพี่น้องลงแต่เช้าๆ เที่ยงวันถึงจะโหลดได้สำเร็จเด้อพี่น้อง ยายจิลงให้แต่ละครั้งบ่แม่นว่าลงปุ๊บโหลดปั๊บได้เลยเด้อพี่น้อง บ่มีเด้พี่น้อง บางทียายจิต้องเอาพัดลม ต้องไปเป่า เอาโทรศัพท์นี่ไปให้พัดลมเป่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นยายจิจะลงคลิปต่อไปบ่ได้ เพราะมันฮ้อนแฮง เพราะฉะนั้น ถึงแม้ยายจิจะทำลำบากขนาดใด ยายจิลงให้เอฟซี แต่เอฟซียายจิน้อยมากๆ อะ ยายจิก็อาจจะพิจารณาก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่ามันไม่ได้ลงง่ายๆ นะจ๊ะ แต่ละคลิปที่คนที่เขาเจ้าลงช่องนี่บ่ได้แม่นว่าทำง่ายๆ เด้พี่น้อง ก่อนจะได้เอามาให้เอฟซี ลงให้เอฟซีดู แล้วจะโหลดได้แต่ละคลิปจั่งซี้ก็บ่ได้แม่นของง่ายๆ จะเว้าให้ฟังพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ลำบากอยู่เด้พี่น้อง และแถมลงแล้วกว่าจะลงได้แต่ละคลิป กว่าจะโหลดได้ และแถมมีเอฟซีดูน้อย จะถูกหรือผิด บางทีพอเฮาผิดปุ๊บ หลุดปุ๊บ อาจารย์เพิ่นหลุดปุ๊บนี่ เอฟซีก็น้อยลง แต่พอว่า พอมันเข้าจั่งซี้ เอฟซีก็พลาดไป บ่ได้เบิ่งจั่งซี้นะจ้ะ ว่า อ๋อ ของอาจารย์เพิ่นก็เข้าอยู่เด้จั่งซี้นะ มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นแบบนี้แหละจ้ะ ยายจิเว้าให้ฟังแบบ มันจะเป็นแบบนี้จ้ะ มันลำบากในการลงอยู่นะ ไม่ใช่ว่าลงแล้วได้เลย เวลาพูดจบแล้วลงคลิปแล้วได้เลย บ่แม่นเด้พี่น้อง ถ้านาทีเกินหลายเพิ่นก็ โอ้ย มันจะติ้วๆ อยู่นั่นแหละพี่น้อง ถ้ามีเสียงเพลงด้วย ลิขสิทธิ์อย่างนี้เพิ่นก็ตัดคะแนนเฮาลงอีกเด้พี่น้อง ตัดเลยไม่ได้ แบบนี้เด้จ้ะ ยายจิจะให้เบิ่งเด้อจ้ะ ของ อ.เอียดเด้อจ้ะ ของ อ.เอียดเด้อจ้ะ ผลที่ออกมาเนาะจ้ะ 51 28 72 อ.เอียดเพิ่นเด่นมาเนาะจ้ะ หน่วยเพิ่นก็มาอยู่เนาะจ้ะ หน่วยเพิ่นก็มาอยู่ คือเป็น 2 ตัวนี้ แล้วก็ปันมาก็หลักสิบเพิ่นกะที่เพิ่นบ่เด่นเด้อจ้ะ คือ 7 เป็นตัวรองเด้อจ้ะ ก็มา 72 เข้า 72 เด้อจ้ะ บนเด้อจ้ะ สองตัวบน แล้วก็หน่วยเพิ่นก็มาอยู่จ้ะ มา 51 ล่าง เป็นหน่วยล่างมา แต่หลักบ่มีเด้อจ้ะ ก็เข้า 72 อยู่นะ อ.เอียดนะ ของ อ.วันไม่มาเนาะจ้ะ ของวิ่งตัวเดียวไม่มา เพราะฉะนั้นยายจิอาจจะบ่ลงให้เด้อต่อไปนี่จ้ะ อ.วันกะวิ่งตัวเดียวจะไม่ลงแล้ว จะลงของ อ.เอียด ในคลิปนี้ก็คือของ อ.เอียดเด้อจ้ะ จ้า ให้ FC เตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้า ยายจิจะลงของวันที่ 1 สิงหาเด้อจ้ะพี่น้อง ลาวพัฒนา จ้า ยายจิขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายจิด้วยนะจ้า อาจารย์ให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้า ผิดถูกก็ตามสูตรเด้อจ้า 1 สค 68 อ.เอียด เด่นหลักสิบ หลักหน่วย บนล่างเด้อจ้ะ บล. เด้อจ้ะ เดี๋ยว <coughs> 10 ก็จะมี งวดนี้ อ.เอียดได้ 10 เนาะ ได้ รู้สึกจะได้ตัวเดิมเนาะ ตัวเดิมไหมเนี่ย ใช่ไหม ตกตัวเก่าเด้อจ้ะ เพิ่นบวกลบคูณหารแล้วก็ได้ตัวเดิมเด้อจ้ะ 7394 เด้อจ้ะ หน่วย อันนี้คือหลักหน่วยเนาะจ้ะ หลักหน่วยก็จะได้ 2 3 2 3 9 4 0 23940 เด้อจ้ะ อเอียเพิ่นกะจะเด่นหลักเนาะ 3 9 4 หน่วยก็เด่น 2 3 4 0 2 3 4 0 เนาะจ้ะ 2 3 4 0 ก็แล้วแต่เอฟซีเด้อจ้ะว่ามักนำบ่ ถ้าบ่มักเอฟซีก็จัดไปเลยจ้ะ ทุกตัวก็ได้ตามที่เอฟซีชอบ ถ้าไม่ชอบตัวไหนก็เลือกเอา มันก็มี 20 คู่นะ 4 5 20 20 คู่ก็ คือมันก็บ่ต้องกลับจั่งซี้นะพี่น้อง ส่วนมากนะ หกตัวนะมาหน่อยครั้งเด้อพี่น้อง ถ้าจะบอกบนล่างก็คือสี่ตัว ล่างสี่ตัวกับบนเด้อจ้ะ หกตัวน่ะ เพิ่นบ่ค่อยมา นานๆ จะมาทีเด้อจ้ะ แต่ถ้ายายจิจะจับเด่นให้เนาะ ของอาจารย์ที่จะเข้ากันกับอาจารย์ 743 เลยเด้อพี่น้อง ไป 743 บ่ได้ชนกับ มันก็จะชนกับอาจารย์ สองอาจารย์ก็ 734 เด้อพี่น้อง บ่มี บ่ชนเก้าเด้อพี่น้อง ไม่มีเก้าเลยนะ ก็ชนนี่นะ ตัวชนเด้อจ้ะ 7 3 4 เด้อจ้ะ 9 ไม่มี ไม่มีตัวชนกับอาจารย์เด้อจ้ะ หลักหน่วย หลักหน่วย ก็มาชนอยู่ที่ 4 ตัวนี้ ตัวเดียวเด้อจ้ะ ตัวเดียว ถ้าจะ เพราะว่ายายจิบอกว่ายายจิจะบ่ลงของ อ.วันกับวิ่งตัวเดียวเนาะจ้ะ ถ้ามาวิ่งตัวเดียวก็จะมี 3 กับ 0 อ.วันได้วิ่ง 0 เนาะ อ.วันได้เด่น 0 รอง 5 เด้อจ้ะ เด่น 0 รอง 5 วิ่งก็คือ 3 ได้ 3 ได้ตัวเดียวนะจ้ะ คือยายจิบ่ลงให้เด้อจ้ะ ถ้าเอฟซีบอกว่า เออ ลงเลย ยายจิก็จะลงให้เนาะ ขอให้คอมเมนต์มาเด้อจ้ะ ยายจิจะลงแค่นี้ ขอให้เอฟซีจงโชคดีนะจ๊ะ ชอบตัวไหนก็จัดเลยจ้ะ ถ้าชอบตามอาจารย์คัดให้กะแล้วแต่เด้อจ้ะ จ้า ขอให้เอฟซีจงโชคดีนะคะ ให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้า สวัสดีจ้า